สวัสดีครับมาตามหลังที่ผมตามไม่เจอเมื่อวานนะ มาแต่เช้าแล้วนะครับ ดูตัวบินมาเนี่ยไกลมากนะครับ จนมาเจอนะ หมดท่านะครับมาดูผึ้งอ่อนนะครับ ตามผึ้งอ่อนแท้ๆเลยนะฮะ เสียดายนะครับเมื่อวานเสียเวลามากเลยนะฮะเหนื่อยด้วยนะครับ ใหญ่นะยาวครับ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะฮะ โอเคนะครับเจอแล้วนะรังเมื่อวานนะครับ ที่ตามพลาดนะฮะ ไปหามองใหม่ครับผม ถ้ามีผึ้งเกาะกิ่งนี่คงไม่เอาแน่นะครับ โอ้โห เมื่อวานก่อนนั่นก็เจอเยอะนะฮะ ทั้งต้นเลยนะครับ ผึ้งรังใหญ่มากนะครับอยู่กับต้นกระบอกนะฮะ แตนมีทุกกิ่งนะฮะ เหมือนแตนประดาเลยนะครับเป็นร้อยๆรังเลยนะฮะ นี่ก็ไม่ใช่น้อยนะฮะ โน่นอีกนะครับ ถ้าขึ้นสุ่มสี่สุ่มห้านี่ไม่เห็นเนี่ยโอ้โหหูตาบวมเลยนะฮะ เห็นแล้วก็แยงครับ นี่แหละครับวันนั้นที่ต่อยผมไม่แตนสีดำๆเนี่ยนะ ไม่ใช่แค่นั้นอีกนะครับ เยอะแยะนะฮะ แต่ยังน้อยกว่าต้นกระบอกนะครับผึ้งอยู่บนยอดนะครับแต่แตนเต็มต้นนะฮะ เดินดูผึ้งต่อครับผม โอเคครับ
ไปเกาะกับต้นมันนะฮะ
อยู่ไกลมากนะฮะเห็นนะฮะ ผึ้งครับผม เอากล้องตัวนี้มาก็ดีนะครับดีกว่ากล้องทางไกลเลยนะฮะ คือก็จะใช้ได้นะฮะ ใช้ไม่ได้ก็อ่อนนะครับ อยู่ยอดสักเลยนะครับผม พูดใกล้กล้องอาจจะไม่ชัดเจนนะฮะเพราะว่าผมใกล้ไมโครโฟนนะครับ เสียงอาจเพี้ยนนะฮะ อันนี้ต้อง มองที่ช่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับ โอเคฮะผึ้งครับผม หาทางเข้าไปดูนะฮะไม่รู้จะขึ้นได้ป่ะนะครับ ไปดูทางเข้ากันครับผม เข้ามาถึงป่าสักแล้วนะครับ เดี๋ยวนะฮะยังจับจุดไม่ถูกเลยนะฮะ เมื่อกี้นะครับ คงไม่มีรังเดียวนะครับคิดว่านะครับ เมื่อกี้ทางไหนเอ่ย มันอยู่บนยอดเลยนะครับเมื่อกี้นะฮะ มาใกล้ๆอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เห็นแล้วนะครับ โอ้โหไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่า <laughs> นะครับ ต้นนั้นนะฮะโอ้โห นู่นแล้วนะครับ โอ้โหเป็นสิบๆวาเลยนะฮะ ผึ้งอยู่บนยอดเลยนะครับ ไม่คุ้มแน่นอนนะฮะ นู่นแหละครับผึ้งฮะ สีจะอ่อนด้วยนะครับ อ่อนครับผม ดูเต็มๆแล้วนะฮะ